นี่ครับหญ้าปลูกต้นไม้ลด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 โลกร้อนนะครับ ฝนตกด้วยครับ นี่ครับ ครับ ข้างๆก็เป็นคลองครับ อืมนี่ย่าลองปลูกครับ จะถามย่าหน่อยครับ ปลูกต้นอะไรครับ
ปลูกต้นมะละกอค่ะ ปลูกหลายหลายอย่าง แล้วก็ปลูกต้นดอกไม้บานบรรลุโรย อันนี้สีขาวสี อันนี้สีแดง อันนี้สีขาว อันนี้ก็เหยียบนี่นี่นี่เหยียบตายแล้วบอกอย่าเหยียบหนูก็เหยียบไปแล้ว ตายว่าเดี๋ยวต้องตั้งใหม่อันนั้น อันนั้นต้นสีแดง
ด้านข้างเป็นคลองครับ
ถ่ายไปที่คลองเลย
ครับแล้ว
คลองตอนนี้น้ำ พูดด้วยคลองตอนนี้น้ำเสีย
คลองตอนนี้น้ำเสียครับ ขยะเต็มเลยครับ ครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะคะ
โอเคครับอย่า
แค่นี้ก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ